ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ร่วมกับมูลนิธิกิจเลิศไพโรจน์นำถุงชุดธารน้ำใจสู้ภัย COVID-19 มอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ COVID-19 ที่วัดราชโพธิ์ทองถนนสุขุมวิทตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลสำโรง ร่วมกับมูลนิธิกิจเลิศไพโรจน์โดยการประสานของท่านสสสงครามกิจเลิศไพโรจน์มอบหมายให้นายภิญโญกิจเลิศไพโรจน์อดีตผู้สมัครเขตสองพรรคเพื่อไทย อาจารย์กรศรันย์สิ้นเคราะห์รติกรผอ.ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยสมุทรปราการ นายสุรพงษ์ปิ่นสุวรรณและเจ้าหน้าที่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนำชุดถุงธารน้ำใจสู้ภัย COVID-19 มอบให้กับผู้ใหญ่วนิดาสิริบรรจง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลท้ายบ้าน นางชนนิพาเลิกงาม ประธานอสมหมู่ห้ากลุ่มเพื่อนนายกธีรพลจุนเจริญ นายสมศักดิ์อึ้งวิเชียรกรรมการชุมชนหมู่ห้าและผู้ใหญ่สังเวียนจำปีดา ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลท้ายบ้าน เพื่อนำไปส่งมอบต่อให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ COVID-19 ระลอกสามทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เอ่อทาง มูลนิธิกิจเลิศไพโรจน์โดยการประสานของท่านสสสงครามกิจเลิศไพโรจน์และคุณปิโยกิจเลิศไพโรจน์นะครับ เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเราก็วันนี้ก็นำสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับมาช่วย พี่น้องเราที่เดือดร้อนนะครับแล้วเราก็ทำมา สองเดือนกว่าและรวมทั้งการฉีดยาฆ่าโควิดนะฮะเราก็ทำมาสองเดือนกว่านะครับวันนี้มา ที่หมู่ห้าผู้ใหญ่มณิดานะครับแล้วก็หมู่หก ที่ผู้ใหญ่หมูนะครับเป็นตัวแทนรับไปให้ผู้ที่เดือดร้อนนะครับ เพื่อเป็นการบรรเทาไปชั่วคราวแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับมาดูแลตลอดนะครับเราไม่ทิ้งกันครับผม
ค่ะขอขอบคุณท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์นะคะกับคุณโยนะคะที่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนและชาวบ้านนะคะที่มอบของมาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะขอเอ่อขอให้คุณสงคราม ให้ช่วยเหลือประชาชนอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอขอบคุณค่ะ
เพื่อนนายกนะคะ ขอขอบคุณท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์และก็คุณโยนะคะ ที่เห็นความสำคัญของชุมชนวัดราชโพธิ์ทองนะคะ ที่ตอนนี้คือติดเชื้อโควิดเยอะมากเลยค่ะ ทางเราทางอสมและก็ชุมชนขอขอบคุณมากค่ะ
หมู่ห้าของเราตอนนี้ก็ติดโควิดมาก แต่ก็เบาบางลงแล้ว แต่ก็ยังได้ความช่วยเหลือ จากท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์และก็คุณภิญโญกิจเลิศไพโรจน์ในครั้งนี้นะครับ และของทุกอย่างนี้พวกผมก็จะไปแจกคนที่เขาลำบากจริงๆ คือคนที่ติดโควิดนะฮะที่กักตัวอยู่นะฮะเราจะได้แจกให้เขาบรรเทาทุกข์ได้ ระดับหนึ่งนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ ไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด